สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าเนาะ หลังสงกรานต์พี่น้อง อยู่เฮือนอยู่ซานคือเก่าพี่น้องบ่ได้ไปทางใดเนาะ สงกรานต์ก็ อยู่ในบ้านเจ้าของนี่แหละพี่น้องเพิ่นบ่ให้ออกไปทางใดเนาะก็ โควิดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยไปไสมาไสก็ลำบากเนาะ อยู่เฮือนมื้อนี้ ก็ได้มีอ่า ไอ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเพิ่นเนาะได้ฝากเงินมาให้สาวหลง หนึ่งพัน บาทเพิ่นให้ไปซื้ออ่า ซื้อหยังเนาะ ซี้นหลอดประมาณนี้แหละพี่น้องซี้นหลอด บ้านข้อยเอิ้นว่าซี้นแห้งเนาะ แม่นนะ บ่ฮู้แล้วบ่เคยได้ยินพี่น้องซี้นหลอดจะเป็นแบบใดเนาะ บ้านข้อยเพิ่นว่าว่าซี้นแห้งตั้งแต่ใหญ่มาก็ได้ยินแต่ว่าซี้นแห้งก็เลยบ่เข้าใจเนาะจนเพิ่นส่งรูปมาให้เบิ่งจังว่าอืออันนี้บ่ซี้นหลอด <laughs> กะเพิ่นให้ไปซื้อมาให้อีแม่นี่แหละกินพี่น้อง ข้อยก็ไปแล้วหลักสามสิบห้านะ หาอยู่ไสก็บ่มีบ่มีเบิดตลาดก็เลยได้เปลี่ยนเมนูใหม่เนาะมาให้เพิ่น เพิ่นว่าซื้อหยังก็ได้ที่อีแม่กินได้เนาะก็ได้ซื้อมาแหละเป็นจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาทพี่น้อง แมงมี่ตอมพี่น้องเอ้ย น้ำก็อาบแล้วดอกมันหักตอมอยู่ กะขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเด้อปีใหม่ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าสู้ได้ความไข้อย่าสู้มีเงินไหลนองทองไหลมาเนาะพี่น้อง มันตอมนี่ <laughs> เฮ็ดคือตอมบ่ได้อาบน้ำนี่จริงๆก็อาบแล้วพี่น้องเอ้ย เมนูที่ซื้อมาก็คือแผ่นเมี่ยงพี่น้องสิมา แผ่นเมี่ยงกิน แม่ข้อยก็บ่ว่าสิอยากหรือบ่ข้อยนี่แหละอยากแต่ข้อยก็ซื้อมา กระปุ่นโลนึงพี่น้องหัว กระเทียมเนาะสิว่าหัวสีไข่ซะดอก แล้วก็น้ำแจ่วก็เฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เข้มข้น อันนี้ก็จักมันพี่ชะ ผักพี่น้อง แล้วก็ หมูยอ แล้วก็ฮอทดอกเหลืองๆอันนี้เนาะจะเพิ่นเอิ้นว่าหยัง ไส้กรอกบ่ ก็สิเอาไปลวกซะก่อนเนาะไปลวกซะก่อนแล้วจั่งสิได้มา เฮ็ด เมี่ยงกิน ตอนนี้น้ำก็กำลังสิเดือดแล้วนี่ ลวกเบิดนี่เลยแหละเนาะ ก็บ่แม่นดอกว่าสิซื้อแต่อันนี้พี่น้องก็ซื้อของกินมาไว้กินแน่ แต่ส่วนนี้ก็ ส่วนนี้ก็เฮ็ดออกคลิปเนาะ ถ้าให้มันหดซะก่อน มันสุกซะก่อนพี่น้อง แล้วแล้วพี่น้อง แผ่นเมี่ยงก็สิประมาณนี้เนาะ ต้องได้จุ่มน้ำซะก่อนได้ นี่ก็เสร็จแล้วค่ะ ใช่ละแจ่ว
ข้างหลัง
สงกรานต์วิทย์แล้วก็ยังเปิดเพลงเออกระถึกอยู่พี่น้องเออ สงกรานต์จบแต่เสียงเพลงบ่จบเนาะ สงสัยเมาค้าง
ที่ลง ข้างล่างเนาะ
นี่ก็สิมาห่อให้เพิ่นพี่น้อง โอ้ยอยากให้แมงสีนักตอมนี่เด้แมงหมี่ตอม แต่ว่าสิลายโพดมาจากเนาะอันนี้ ใส่ผักกับผักกับมีผักเสริมแหน่หอมป้อมแหน่แล้วก็ สลัดแหน่พี่น้อง รวมมิตรนั่นแหละเนาะ สิห่อเป็นอยู่บ่ หมักคำใหญ่ๆก็เห็ดใหญ่ๆเนาะพี่น้อง เป็นไปแล้วห่อนึง
เฮ็ดใหญ่ล่ะ
เห็ดใหญ่ลาย เด้ออยากกินใหญ่ๆ ก็บ่มีจานมาใส่เนาะอันนี้ ลูกอาจารย์ถ้วย บ่มีจานมา <coughs> เงินหลังนี้บ่มีจานมีแต่ถ้วย ปึ๊บคือเหนียวแท้นี่ พ่อก็ออกหน้าแต่เช้ากูยังบ่มา คันห่อไว้ท่าแล้วก็ยันมันเปื่อยเนาะ บ่ได้หางามหาขี้ลายได้อพี่น้องเอ้ย มักแนวใดก็ห่อแนวนั้นเลยได้ เออตัวนี้งามอยู่ตัวนี้ มันอ่อนคัก หน้าตาก็สิประมาณนี้แหละก็เคยกินแหล้วเนาะอยู่เฮือนสาวนุ้ยพู้น เพิ่นเฮ็ดสู่กิน ตอนน่ะ สงกรานต์ก็บ่ได้ไปทางใด หลิ้นเฮือนเจ้าบิวเพิ่น เอ้า เสียงเพลงหยุดเสียงเด็กน้อยไห้มาต่อ เสียงสาวจูเนียร์ ได้ยินจนฮอดพี่ งามอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเห็นว่าในนี้ก็ได้ อืม เพลงก็เบิดแจนั่นแล้วก็แจนี่เออ คอยผู้เฮือนอยู่ทางกลางนี่หลดจักสิพังทางใด หอมป้อมเนาะนี่ ใครอยากก็มาห่อกินเด้อ เออโถ่ นี่พี่น้อง เห็นอยู่บ่ ก็บ่มีอิหยังมากมายดอกมีแต่สำนี้แหละ แล้ว ห่อให้แล้วยังห่อเองอยู่ มาเด้อพี่น้อง แซ่บอยู่เลย อ้าว คุยได้ไหม
ก่อนเจ็บปากกี่ห่อใหญ่
ฮะ
เจ็บปากกี่ห่อใหญ่
เจ็บปากเพิ่นว่าก็ห่อใหญ่โพดเพิ่นกินบ่ได้เนาะอาปากยาก กินนะแม่ เฮาตักให้เจ้าแล้วอันนี้ฮะ เพิ่นกินเผ็ดบ่ได้ดอกพี่น้อง เป็นเพียงจังเจ็บปาก
เจ็บแข้วแซ่บเหรอ
เอิ้นนะแม่
มาเด้อกินนำกันเด้อพี่น้อง
<laughs>
กินห่อเมี่ยง
เจ็บปากพี่น้องกินบ่ถนัดเนาะ อยู่เพื่อนสองคนนี่แหละ พ่อกับอนาจักไปทางใด
มันมันก็
น้ำจิ้มก็ได้ บรรยากาศแดดพี่น้องแดดแดดหลังสงกรานต์มา บรรยากาศรอบๆบ้าน หกแน่น้อยนึงเนาะ มามาพี่น้อง โอ้ก้อยเหนียวบ่เลย แม่มันติดกันอะไรนี่
เอาเรื่องออก
เขาให้ห่อแล้วกินโลดเนาะบ่ต้องไหวสิมันเหนียวมันขาดหมดเลย
ใช่ใช่ใช่
แซ่บเลยแล้วพี่น้อง เป็นเมนูง่ายๆเนาะ ก็ที่สอง น้องเบอร์กินข้าวเช้า น้ำจิ้มบ่มีไข่ ไข่แพง แตะหนึ่งสี่สิบห้าสิบร้อยกว่าเลย ร้อยกว่าบาทเลย ซื้อมาจากอันนะ
ทำ
อีพอมาเรากินตามหลังเนาะ กะกินได้ไปสามสี่อันแล้วพี่น้อง น้ำจิ้มกับซีเผ็ดๆแน่เนาะ กระสมเพิ่นอยากให้อีแม่กินอยู่เนาะกินบ่หยุด เผ็ดอะไรนะ <laughs> กินคือเด็กน้อยกิน ก็โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบไว้ส่ำนี้เด้อขอบบุญขอบคุณ อีกเทื่อเนาะที่ได้ ก็แล้วเข้าไปซองคาบพุ่นแหละพี่น้องเพราะว่าบ่ได้กินข้าวเช้าแล้วก็บ่ได้ข้าวเที่ยงเลยเนาะตัวนี้ก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆให้ลูกหลานมาส่ำใดก็ขอให้กลับคืนไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าเนาะ ขอบใจเพิ่นแน่แม่
ขอบใจหลายๆเด้อ บ่เป็นว่าว
บ่เท่านั้น
ว่าวบ่เป็น
ว่าบ่เป็นว่าบ่เก่งพี่น้อง เบิ่งค่อยแล้วก็แล้วเนาะว่าบ่เก่ง กะ ขอบคุญขอบคุณเพิ่นอีกเถื่อเนาะกะ สำหรับคลิปนี้กะ สบายดี